หลายครั้งที่แม่สัญญากับเบสว่าแม่ให้เบสไม่ได้ แต่เมื่อแม่ มีโอกาสที่แม่จะทำให้ได้ แม่จะทำทุกอย่างรู้ไหมลูก บางครั้ง แม่ไม่ได้ให้สิ่งที่เบสอยากได้ แต่พอถึงเวลาที่มันสมควร แม่ก็จะให้ แม่มีเบสคนเดียว แม่มีเบสเป็นหัวแก้วหัวแหวนของแม่ เนี่ยถ้าเบสเป็นอะไรไปอ่ะคนที่เจ็บที่สุดคือแม่รู้ไหมลูก
ต่อให้ล้มกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นมา มีน้ำตาฉันก็จะยิ้ม
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมนะแม็กตามใจเธอนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของเบสนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้นะครับ มีเค้กให้ ของขวัญปีนี้เบสบอกว่าเบสอยากได้มอไซค์นะครับทุกคนก็ซื้อได้ครับ แต่ยังไม่ถึงเวลานะครับทุกคนซื้อให้ได้ครับ แต่ต้องรอให้พร้อมกว่านี้ รอให้มีประสบการณ์มีขี่อะไรยังไงอะการขี่การขับขี่นะครับ แบบว่าตัดสินใจได้ไม่เอาประมาทนะครับ ให้อยู่นะครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ก่อนไปชมคลิปนะคะทุกคนวันนี้ปุ้มมีเกมแนะนำนะคะ ทุกคนเป็นเกมไซอิ๋วนะคะ โบนัสแตกเยอะมากในตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนที่นี่เนี่ยเขามีครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นกีฬา แล้วก็ความบันเทิงอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ครบครันปลอดภัยไว้ใจได้ 100%เลยค่ะ เล่นง่ายได้เงินจริงต้องที่ @168adv1 นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมแอดไปตามนี้เลยนะคะ @168adv1 นะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องตามใจเธอด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้รับโบนัสเพิ่ม 20%ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็แอดไปที่ @168adv1 นะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มาแล้วเดี๋ยวแม่เปิดไฟก่อน
ไปก่อน อธิษฐานยัง
อธิษฐานยังลูก
อธิษฐานยัง
ก่อนค่อยบอก
อยากได้อะไรอธิษฐานเลย
พอยังอย่าละลายแล้วลูก <laughs> เดี๋ยว
เปล่า
นี่ขอบคุณลุงแม็กยัง
คร
ครับเดี๋ยวน้องเอาเทียนออกให้
ั บนี่เค้กนี่
เดี๋ยวน้องเทียนออกให้
ไหน
อ่ะ
อวยพรสิน้องอ่ะน้องอวยพรให้พี่เบสดิ
ปีนี้นะเด็ก อายุเท่าไหร่แล้วลูก11ใช่ไหมยายไม่มีอะไรให้เลยนะปีนี้นะขอให้เบสสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะเป็นเด็กดีนะ ไปไหนมาไหนปลอดภัยนะลูกนะ
ครับ
เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะอย่าดื้อกับย่ากับปู่รู้เปล่ารักแม่ให้มากๆนะ ยายไม่มีอะไรให้เลย
อ้าว
อ้าว
ขอบคุณคร
ครัับ
บลุงแม็กล่ะ
พี่เบนก็ได้เอาไว้พรให้พี่เบนหน่อยไว้พรพี่เบนยังไงลูก
อ่ะเด็กๆอวยพร
ไปค่ะ
เออต้องนั่งขนาดนั้นก็ได้ลูก พูดเลยหันหน้าตรงนี้
ขอให้พี่เบสสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ แผลเนี่ยหายเลย
แผลอะไรอายน้องไหมแผลอะไร
แผลอะไรแผลอะไร แผลหาย
เอาเด็กอวยพรให้น้องดิเดี๋ยวให้น้องก่อนอ่ะ
อะไรอวยพรดิ
ให้น้องล่ะน้องอวยพรอะไรพี่เด็ก
น้องอะไร
ให้พี่เบสสุขภาพแข็งแรง
น้องเก่งจังเลย
ขอบคุณครับน้องอย่าง
แล้วก็น้องหอมแก้มพี่เบสหน่อยหอมแก้มพี่เบสหน่อย
หอมแก้มพี่เบสหน่อยดิ
หอมแก้มพี่เบสโอ้ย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 
เขิน
เขินหลาย
เด็กอวยพรให้น้องดิ
อ้าว
เบสสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะไปหายไวๆด้วย อย่าซิ่งนะคราวหลังอ่ะ
บอกเขาเองด้วย ต่อไปลุงแม็กลุงแม็กอวยพรให้ลูกหน่อย
กิ้วกิ้ว
ปีนี้กี่ขวบแล้ว
11ครับ
11ก็ไม่มีอะไรมากก็สุขภาพแข็งแรงนะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ รักแม่ให้มากๆรักยายให้มากๆรักย่าด้วยก็
ย่าด้วย
เป็นปีแรกเนาะที่มีลูกนะทุกคนที่มีลูก ก็ถึงจะไม่ใช่พ่อที่ดีที่สุดนะครับและก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆนะครับถึงจะไม่ใช่พ่อแท้ๆก็จะรักเบสเหมือนที่แม่ปุ้มรักน้องเบสนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดนะทุกคนและอยากได้อะไร
แต่เหมือนกันมาก
อยากได้อะไรลูก
เบสอยากได้อะไร
มองหน้า
ไม่อยากได้อะไรครับ
ป้าหนูไม่ต้องมองหน้าแม่
อยากได้อะไรบอกสิ
อยากได้อะไร
อยากได้อะไรเอาพูดเอา
ไม่
พูดเลย
พูดตรงนี้แม่พูด
ได้แล้วน่ะไม่ได้
พูดเลย
ตรงนี้
แล้วน่ะอยากได้อะไร
อ่ะ
อยากได้อะไรพูดมาเลย
อยากได้อะไรพูดมา
ยายได้ยินข่าวว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์เหรอลูกแมงกะไซเหรอ
อยากได้มอเตอร์ไซค์
อยากได้มอเตอร์ไซค์
เพราะอะไรถึงอยากได้แมงกะมอเตอร์ไซค์ตอนนี้
บอกเหตุผลหน่อย
เอาไว้
บอกเหตุผลกับเขาไม่ใช่กับแม่
เอาไว้ขับรถไปโรงเรียนเพราะว่าไม่มีใครไปส่งแล้วก็เอาไว้ขับรถไปซื้อกับข้าวให้ย่า
เอ้ย
โอ้
โอ้
เบสขับรถได้แล้วเหรอลูก
ไม่เบสอะ ต้องฟังไปก่อนนะ เบสขับรถเป็น ไม่ใช่ว่าเบสขับรถเก่ง เข้าใจไหม
ครับ
เบสยังต้องฝึกอีกเยอะ ถึงมันจะไม่ใช่รถใหญ่อะไรมากมายนะแต่ก็ อยากให้ ตัดสินใจในการขี่รถให้ได้ก่อนมีสติก่อนเวลาเจออะไรเราจะตัดสินใจยังไงก็ซื้อให้ได้ ทำให้ได้อยากให้ความปลอดภัยมาที่หนึ่งก่อนใช่เข้าใจในการที่ไปไหนมาไหนไม่สะดวกเนาะเพราะว่าบ้านเบสจะอยู่ลึกมากเลยเนาะ
ครับ
ใช่บ้านเบสจะอยู่ในไร่
อยู่ลึกจากโรงเรียนมากแล้วก็ยายก็อายุเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
ใช่ก็ขี่รถไม่ค่อยอันนี้แล้ว
นี่ไงแผลที่ได้มา
ใช่แพ้ได้มา
แต่ป้าเตรียมไว้ให้แล้วนะแต่ยังไม่ให้ตอนนี้
ตอนแรก ก็กะจะให้แล้วนะครับแต่ทีนี้ยังไม่ทันได้อะไรเลย
เขาเบรกไปล้มก่อนเตรียมไว้ให้แล้วแต่ยังไม่ให้ตอนนี้
เบสล้มก่อน ใช่ ยังไม่ให้ตอนนี้อยากให้ได้แบบว่าขี่ให้มันแข็งกว่านี้ก่อนใช่จะให้อยู่แล้ว
โตกว่านี้ก่อนใช่ ตัวเล็กมากเลยตอนนี้
ใช่ขาก็ไม่ถึงนะบวกความคิดด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวก็รอดูว่าจะได้ไม่ได้
จักรยานเกาะไปแล้วกัน แต่เตรียมไว้ให้แล้วนะ
เตรียมมาให้แล้ว
ผูกโบให้แล้วด้วย <laughs> ป้ายแดงด้วย <laughs> เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะลูกนะแต่ยังไม่ให้ตอนนี้ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ครับ
อย่าดื้ออย่าซน
<laughs>
ส่วนแม่ แม่ก็ไม่มีอะไรให้เหมือนกันนะลูก
อ้าว
แม่ไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุดแต่แม่รักแม่ที่สุดนะลูก
ยายก็ร้องไปด้วย ดีใจ
เบสไม่ได้อยู่กับแม่ แต่แม่รักเบสมากนะลูก
เอามา เอามา
หลายครั้งที่แม่สัญญากับเบสว่าแม่ให้เบสไม่ได้ แต่เมื่อแม่ มีโอกาสที่แม่จะทำให้ได้ แม่จะทำทุกอย่างรู้ไหมลูก บางครั้ง แม่ไม่ได้ให้สิ่งที่เบสอยากได้ แต่พอถึงเวลาที่มันสมควรแม่ก็จะให้ แม่มีเบสคนเดียวแม่มีเบสเป็นหัวแก้วหัวแหวนของแม่เนี่ยถ้าเบสเป็นอะไรไปคนที่เจ็บที่สุดคือแม่รู้ไหมลูก
ครับ
เบสโกรธแม่ไหมถ้าแม่ไม่ได้ให้ของที่เบสต้องการ ในตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ให้นะ
ให้นะลูกเตรียมไว้ให้แล้ว
ให้ แต่ขอให้มั่นใจก่อนว่า
เดี๋ยวเราให้ละ
ขับแข็งผู้ชาย
ดูแลตัวเองได้
เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เด็กน้อยจะอยากได้รถ มอเตอร์ไซค์นะ
วันเกิดเบสแม่ขอให้เบสเป็นเด็กดีนะลูกนะขอให้เบสมีแต่คนรักไปที่ไหนก็ขอให้มีแต่คน
ใช่
รักมีแต่คนช่วยเหลือรู้ไหมลูก แล้วขอให้เบสเนี่ยเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปแม่เห็นเบสทุกวันนี้แม่ภูมิใจในตัวเบสรู้ไหมลูกที่เบสเป็นเด็กดีอยู่ตรงไหนก็มีแต่คนรักเบสเรียนเก่งแม่ภูมิใจแต่แม่เสียใจที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเบสรู้ว่าแม่ล้มใช่ไหมเบสแม่ไม่สามารถให้เบสเรียนโรงเรียนที่มันดีที่สุดได้ แต่ต่อไปแม่สัญญาว่าแม่จะทำให้ลูกรู้ไหมลูก เบสไม่โกรธแม่นะ ขอบคุณนะที่เกิดเป็นลูกแม่ลูก
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
ไม่ร้องนะครับไม่ร้องนะครับ กินเค้กดีกว่ามั้ง
ดีกว่ามาเสียเวลานั่งร้องไห้
ร้องไห้ทำไม ไม่ร้องลูกไม่ร้องขอให้เบสสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ไปไปไปไม่ร้องแล้วลูก ร้องทำไมล่ะ ร้องทำไม ไปร้องไหนบอกสิ บอกลุงแม็กสิร้องทำไมบอกป้าดิร้องไห้ทำไม
ไม่รู้อ่ะ
ร้องทำไม
ร้องไห้ทำไม
เป็นผู้ชายห้ามร้อง ร้องได้
ไม่โกรธแม่ใช่ไหมที่แม่ไม่มีของขวัญให้วันนี้
ไม่โกรธครับ แต่มี
ไป Happy Birthday นะลูกรัก ครับ ไปลูกไปตัดเค้กกันดีกว่าไม่ร้องแล้วไป
งานนี้มีคนร้องไห้
อ่ะเช็ดน้ำตา
ชอบ
ครับ รักแม่ แม่ก็รักลูกลูก ไป ขอให้เบสหายไวๆนะปีนี้เขาว่ามันเกิดเบสมันเป็นปีชงอันนี้ก็ลดลงมาแล้วแม่ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะลูกนะขออย่าให้มีพยานอันตรายใดๆมาทำร้ายลูกแม่ ใครที่คิดร้ายก็ขอให้มันพ่ายแพ้ไปนะลูกนะ
ป้าเมย์อ่ะป้าเมย์ไปไหน
ป้าเมย์เดี๋ยวป้าเมย์ออกมา หาหลานหน่อย
แม่ของผมแม่ของผม
ป้าจะอวยพรว่าไงล่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวมองหน้าป้า
นะสุขสันต์วันเกิดนะลูก ปีนี้เท่าไหร่นะ11ใช่ไหมใช่ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนเก่งๆประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ปลอดภัยแคล้วคลาดนะเห็นแม่บอกปีชงเหรอ โอ้ย ชงโอวัลตินกินเลยทุกเช้าอ่ะ ชงโอวัลตินกินกันโอชงทุกวันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจไหมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเข้าใจไหมลูกเป็นเด็กดีกตัญญู รู้ไหม
ครับ
อยู่ไหมลูก
กิน
ขอบคุณครับ
ยายชวนตลอดแล้ว
ไปตัดเค้กกันไหมลูก
ไม่กินแล้ว
ไหนมีเค้กด้วยเหรออ๋อเป่ายัง
เป่าแล้ว
เรียน
บอกไม่กินเมื่อกี้ยังแอบหยิบอยู่เลยนะ
ค่ะเค้ก
น้อง
ในวันที่ฟ้าก็มืดมน ในวันที่ฝนก็ลังมา ในวันที่ฉันมีน้ำตา ขอบคุณนะที่เธออยู่ตรงนี้ ในวันที่ใครก็มองไม่ดี เหนื่อยแค่ไหนไม่มีใครเข้าใจ แต่สุดท้ายพอฉันมองไป ก็ยังพบเธอ ผ่านทุกอย่างด้วยความยากเย็นไร้คนเห็นใจ มีแต่คนบอกว่าให้สู้แต่ไม่มีใครถามเลยว่าไหว หรือเปล่า มีแต่เธอเท่านั้นที่ไม่ทิ้งฉันไป ต่อให้ล้มกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นมามีน้ำตาฉันก็จะยิ้มกี่เรื่องร้ายผ่านมาแล้วทุกสิ่งสุดท้ายเราก็ยังไหว อาจจะท้อแต่ไม่ยอมถอยเพราะมีเธอคอยบอกคำว่ารัก ขอบคุณรักแท้ ที่ทำให้มีวันนี้ ให้ยืนอยู่ได้
ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
วันเกิดเล็ก
วันเกิดเล็กๆนะครับ
ของเด็กชายเบส
ไหนลองปิดคลิปสิ
คลิปสิ
คลิปสิ
ต้องนึกก่อน
โอเครู้เรื่องนะครับทุกคน
พูดเลยใช่ไหม
พูดดังๆด้วยลูก
ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องตามไปเธอนะคะ
โอ้โห ยอด
จำได้
อ่ะไงต่อ
กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องตามไปเธอด้วยครับ
ครับจำไว้นะลูกวันนี้วันเกิดเบสวันเกิดเบสคือวันอะไรลูก
ที่แม่เจ็บที่สุด
อ้าวรู้นี่ว่า
โอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็จะประมาณนี้ประมาณนึงนะก็จะรักน้องเบสนะครับรักให้ได้มากที่สุดสำหรับที่ผู้ชายคนหนึ่ง จะทำหน้าที่พ่อให้ได้นะครับทุกคนจะประมาณนั้นนะครับ
ร้องไห้สิ เห็นแล้ว
ทุกคนรักเบสนะคะ
ถึงไม่ใช่พ่อที่แท้นะครับแต่ก็รักนะครับรักแม่เขาแล้วเนาะก็ต้องรักลูกเขาด้วยนะครับทุกคน
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย